สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับ AKK Racing นะครับ วันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่นะครับ มานำเสนอนะครับ วันนี้จะเป็นเรือนไมล์ Spark135 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเรือนไมล์แต่งเวอร์ชัน2 นะครับ เนื่องจากเวอร์ชันแรกเนี่ยเราอาจจะเคยใช้กันมาแล้วเมื่อ 5-6 ปีก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน2 นะครับ เวอร์ชัน2 นะครับ จะมีรอบเครื่องยนต์สูงสุดถึง 15,000 รอบนะครับ ดังนั้นรอบเนี่ยก็จะเห็นมากขึ้นนะครับสำหรับรถที่ใช้งานรอบสูงๆหรือว่ารอบจัดๆตัวเรือนไมล์ตัวนี้ก็จะรองรับนะครับสำหรับรถที่ต้องการรอบจัดรอบสูงนะครับ ก็เรือนไมล์มี 15,000 รอบนะครับ ก็เพียงพอแน่นอนนะครับ ก็เรือนไมล์ตัวนี้ สำหรับคนที่เคยใช้ก็น่าจะรู้นะครับ มันมีฟังก์ชันและลูกเล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บอกรอบเครื่องยนต์นะครับ บอกเกียร์ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ 8 สีนะครับ แล้วก็ยังบอกระยะถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆนะครับ เกียร์ว่างไฟสูงไฟเลี้ยวอะไรเป็น มาตรฐานนะครับ ก็คือมีครบนั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ วันนี้นะครับเรามาแกะกล่องกัน นะ ก็ตัวนี้นะครับจะจำหน่ายในแบรนด์ของ Uma Racing นะครับ ก็ในกล่องนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ก็จะมาดูกันนะครับ เขาก็ให้กล่องมาด้วยนะครับอ๋อล้อเล่นครับ <laughs> ก็ นะครับ ก็จะมีเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นUma Racing นะครับ ก็มี ติดมาเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะให้ความเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนแผ่น Kevlar ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าวัสดุข้างใน น่าจะเป็น Kevlar ด้วยไหมนะครับ อันนี้ก็มี พื้นด้านในนะครับ คล้ายๆ Kevlar เป็นพื้นหลังนะครับ แล้วก็ตัววัดร
มีถึง 15,000 รอบนะครับ
อบนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เรือนไมล์1ตัว แล้วก็จะมีสายไฟนะครับ จะมีสายตัวเล็กนะครับ1อัน อันนี้ก็จะเป็นสายเมนหลักนะครับ1เส้น ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นสายต่ออุณหภูมินะครับ สายต่อให้ยาวขึ้น ส่วนตัวนี้เป็นสายฟังก์ชันนะครับ เส้นเล็ก ส่วนเส้นนี้เป็นสายวัดรอบนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาพูดคร่าวๆเรื่องการต่อเข้ากับรถนะครับ พอดีผม มีรถ Spark135 อยู่1คันพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการติดตั้งไปเลยนะครับ อันนี้สามารถใส่ได้ทั้ง Spark 135i และก็ Spark 135 Carbu นะครับ ก็คือตัวเรือนไมล์เนี่ยออกแบบมาค่อนข้างที่จะตรงรุ่นทำให้การดัดแปลงเนี่ยน้อยมากนะครับคราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับ นะ โอเคนะครับ ก็ ส่วนตัวเรือนไมล์นะครับ การประกอบนี้ผมอาจจะข้ามในเรื่องของ การรื้อการใส่ไปบ้างนะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะครับ ก็จะมาพูดถึงหลักๆเลยนะครับ ก็คือตัวปลั๊กนะครับ ดูด้านหลังเรือนไมล์เนี่ยก็สายไฟจะไม่ค่อยรุงรังเหมือนของเก่าละ นะครับ ของเก่าเห็นไหมครับ สายไฟก็จะรุงรังนิดนึงนะครับ นะฮะ ก็วิธีการใส่นะครับ ก็สังเกตนะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ เขี้ยวอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ปลั๊กนะครับ เสียบง่ายๆครับ เสียบเข้าไปตรงนี้เข้าไปนะครับ นะฮะ ก็จะได้แล้วนะครับ แล้วก็ ส่วนปลั๊กเขานะครับ ก็จะทำมาตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆก่อนว่าที่ยื่นมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็1เส้นสีเหลืองเนี่ยคือสายไฟสูงนะครับ เดี๋ยวเราเสียบกับปลั๊กไฟสูงนะ ส่วนอันนี้น้ำตาลออกน้ำตาลขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นวัดรอบนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปสนใจก่อนนะครับ ส่วนนี้เป็นสีเขียวนะครับ อันนี้จะใส่กับรถที่เป็นรถหัวฉีดอย่างเดียวนะ เส้นหัวฉีดของ เดิมติดรถเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ถ้ารถคาบูไม่มีนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ไม่ต้องใช้งานนะครับ ส่วน เทากับม่วงนี่ เดี๋ยวแป๊บนะ อาจจะเป็นของ เส้นฟังก์ชันครับ เทาม่วงเป็นเส้นฟังก์ชันนะครับ ก็เส้นปุ่มขาวๆเล็กๆนะครับ ส่วนเทากับขาวอันนี้นะครับ จะเป็นของอุณหภูมินะครับ เขาก็จะมีบอกนะครับ เป็น ตัวนี้ครับ เป็น thermo นะครับ เขาก็จะบอกว่าอันนี้เส้นนี้ต่ออุณหภูมินะครับ เขาแปะมาเรียบร้อยแล้ว วิธีการใส่นะครับ ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้ปลั๊กเดิมติดรถนะครับ ไอ้ขาวกับสีดำเนี่ยครับ ก็สมมุติเราถอดเรือนไมล์เดิมออกไปนะครับ เราก็จะเหลือแต่ขั้วปลั๊กนะครับ เหลือแต่ขั้วปลั๊ก นะครับ นะฮะ ส่วนเราสังเกตนะครับที่ไมล์เนี่ย ถ้าเป็นรถคาบูเนี่ยมันจะ ตรงรุ่นนะ ก็คือเขาจะให้ปลั๊กนี้กับอันนี้มา เอาไว้เสียบหลังกุญแจนะครับ ถ้าเป็นรถหัวฉีดเนี่ยอาจจะต้องแปลงนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถหัวฉีดเนี่ยมันจะเป็นแบบขั้วทองเหลืองนะ ขั้วทองเหลืองก็ลูกค้าก็หาสายไฟมาต่อก็ได้นะครับ แล้วปอกแล้วเสียบไปที่ขั้วทองเหลืองก็ได้ แต่ถ้าเป็นรถคาบูเนี่ย มันก็จะได้เปรียบตรงที่ว่าเห็นปลั๊กนี้ปลั๊กเดิมของมันนะครับ ก็คือ นะครับผมวางแป๊บปลั๊กเดิมของมันก็คือเอาไอ้ตัวเนี้ยที่เขาให้มาเนี่ยเสียบได้เลยนะครับ ถอดก่อนนะครับ ก็คือสองตัวนี้นะครับ ที่เขาให้มาในสายเนี่ยครับ เสียบขั้นไปได้เลยนะครับ ถ้าเป็นรถคาบูนี่ก็จะถือว่าง่ายหน่อยนะครับ ถ้าเป็นรถหัวฉีดผมแนะนำให้ปอกสายไฟนะครับ ให้มีเส้นใยยื่นเข้าไปแล้วก็เสียบอัดกับขั้วทองเหลืองไปเลยจะง่ายกว่านะครับ ถ้าสายยาวไม่พอก็แนะนำต่อสายสักนิดนึงนะ เพราะว่าสายที่เขาให้มาค่อนข้างสั้นนะ ผมว่ามันสั้นไปหน่อย นะ โอเค อันนี้ต่อสวิตช์กุญแจเรียบร้อยแล้ว นะครับ คราวนี้เราก็จะมาเข้าในเรื่องของไมค์เลยนะครับ อันนี้ผมก็ข้ามไปบ้างนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ผมไม่ได้รื้อทั้งหมดนะ อันนี้แค่มาต่อให้ดูนิดหน่อยนะครับ ก็เนี่ยครับปลั๊กเริ่มติดรถนะ สีขาวเข้าสีขาวนะครับ เนี่ยครับปลั๊กขาวเข้าปลั๊กขาวของรถนะ แล้วก็ปลั๊กดำเข้าดำนะครับ เรียกว่า ง่ายมากเลยครับ แล้วก็ตรงด้วย โอเคนะ โอเค แต่เนี่ยผมก็คาใจเนี่ยสายเส้นเนี้ยสั้นสีแดงเนี่ยสายบวกเนี่ยให้มาสั้นมากค่อนข้างขัดใจนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นสายเรือนไมล์นะครับ ก็คือเสียบเข้าไปปกติและขันให้แน่นนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเข้าไปนะครับ การติดตั้งครั้งแรกเนี่ยไฟมันจะขึ้นมาเป็นปกตินะครับ เข็มมันจะกวาดจะช้าก่อนนะครับ อันนี้ถือว่าถูกต้องนะครับสำหรับคนที่ ติดตั้งครั้งแรกนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ จะขึ้นแล้วก็จะดับไปนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็เวลาเราเปิดกุญแจที่รถก็จะติดขึ้นมานะครับ แป๊บนึงครับผมกุญแจรถวางไว้ไหน นะครับ อันนี้ดับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเราเปิดกุญแจก็จะติดขึ้นมาคราวนี้เข็มไมล์จะกวาดแบบไวๆนะครับ ปึ๊บ อันนี้เรียบร้อยนะครับ เวลานะครับ ก็เดี๋ยว มันจะมีฟังก์ชันข้างในครับ เดี๋ยวก็เล่นกันได้นะครับ ปรับเวลาปรับอะไรต่างๆนะครับ มีโหมดการตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยครับ เดี๋ยวก็นะ ส่วนวิธีการเปลี่ยนสีเรือนไมล์นะครับ มันอาจจะต้องสตาร์ทรถนะ แล้วก็เปิด ไฟต่ำไฟสูงสลับกันนะครับ เดี๋ยวสีมันจะเปลี่ยนนะฮะ จะต้องใส่ไฟหน้าด้วยนะ คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วถ้าไม่มีไฟหน้าเปิดปิดนี้ครับ สีจะไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเหมือนการใช้งานจริงเนี่ย อยากได้สีไหนเราก็เปิดไฟสูงกับไฟต่ำสลับกัน เดี๋ยวสีตรงเนี้ยจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็น8สีครับ แดงเขียวอะไรเงี้ย มันจะมีสีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดใหม่ นะครับ สีก็จะประมาณนี้ มันจะไล่สี สีก็จะมี8สีประมาณนี้นะครับ ก็คราวนี้ เรามาพูดกันที่เรื่อง การต่อของเรือนไมล์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาพูดถึงไอ้สายไฟที่เหลือกันนะครับ เพราะว่าสายไฟที่เหลือเนี่ย สำหรับลูกค้าบางคนก็ผมว่าค่อนข้างสำคัญนะครับสำคัญมาก โอเค เดี๋ยวสวิตช์กุญแจแป๊บนึง นะ ก็ขาเนี้ย มันจะมี เส้นฟังก์ชันนะครับแล้วก็เส้นนี้ มี3เส้นที่เหลือนะครับ เส้นฟังก์ชันเส้นวัดรอบเส้นนี้นะแล้วก็เส้น thermo คืออุณหภูมินะครับก็เส้นอุณหภูมิเนี่ยเขาจะมี adapt สายต่อให้มันยาวขึ้นมานะครับ สำหรับคนที่จะซื้อท่อน้ำหรือซื้ออะไรมาวัดก็ได้นะครับหรือว่าจะเสียบทิ้งไว้เฉยๆก็จะบอกอุณหภูมิอากาศได้นะครับโอเค ก็ ตัว thermo นะครับมันจะเสียบเข้าเส้นสี เทากับแดงเนี่ยนะครับแดงขาวเนี่ยครับ วิธีการเสียบก็ดูขั้วมันให้ดีนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้มันจะบอกอุณหภูมินะครับแล้วมันจะมีสายต่อยาวให้อันนี้ผมข้ามไปก่อนโอเครู้ว่าต่อสีไหนละ คราวนี้เส้นวัดรอบนี่สังเกตว่าเส้นจะเป็นเส้นสีน้ำตาลขาวนะ ก็คือเขาจะให้สายเนี่ยมายาวมากเลย สายตัวเนี้ย ก็เดี๋ยวเราลากนะครับลากไปที่ pulser pulser คืออยู่ตรงไหน สำหรับคนที่ไม่รู้จัก pulser นะครับก็คือ อันเนี้ยเสียบเข้าน้ำตาลขาวนะโอเคนะสมมติว่าเสียบละ ลากยาวไปถึง pulser นะครับ บางคนก็ไม่รู้จัก pulser ตรงไหน pulser ก็คือเราไปดูทางฝั่งจานไฟครับมันจะมีสายไฟขึ้นมานะครับ pulser ก็คือชุดมัดไฟนั่นเอง เราสังเกตนะครับก็คือตัวเนี้ย นะแต่ว่าเวลาเรามันอยู่ในเครื่องเราไม่ต้องเปิดออกมานะผมจะให้สังเกตตัวนี้ ก็บางรุ่นถ้าของ Spark เนี่ยจะเป็นปลั๊กสีขาวๆนะ สังเกตว่า สายไฟเนี่ยมันจะมีขาวกับชมพู อันนี้ผมเอาของ Exciter มาเป็นตัวอย่างก็ไม่ต้องใส่ใจนะครับ ไอ้ปลั๊กเนี่ยอาจคนละแบบแต่สังเกตว่าปลั๊ก pulser ของ Spark เนี่ยมันจะมี2สีปลั๊กมันจะเป็นอีกแบบนึง ก็คือชมพูกับขาวนะครับ ถ้าเป็นรถหัวฉีดเนี่ย หรือว่ารถคาบูเนี่ยมันจะใช้คนละสีกัน ซึ่งเองผมก็ จำไม่ได้แล้วว่า ใช้สีไหนนะสำหรับรถหัวฉีดและรถคาบูแต่ผมจำได้ว่าถ้าของหัวฉีดเนี่ยจะเป็นสีหนึ่งแล้วของคาบูจะเป็นอีกสีหนึ่งคือจะใช้ไม่เหมือนกันนั่นเอง วิธีการสุ่มนะครับสุ่มได้นะครับก็คือเป็นเหมือนที่เวลาผมต่อใช่ปะผมจะปอกสายไฟตรงนี้หางให้มันยาวๆครับ แล้วผมก็จะทิ่มเข้าไปในปลั๊กเนี่ย ปอกหางตรงนี้ให้ยาวๆนะครับ แล้วก็เอาหางเนี่ย ทิ่มเข้าไปในตัวนี้1ช่องก่อนนะ ถ้ามันไม่ขึ้นผมก็แค่สลับมาอีกช่องนะครับก็คือจากเสียบรูนี้มาเสียบรูนี้แค่นั้นเองนะครับพอขึ้นแล้วอ่ะก็โอเคนะครับปกติแต่ถ้าเป็นกรณีรถหัวฉีดเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีปรับฟังก์ชันใน เรือนไมล์ด้วยนะครับเพราะว่ารถหัวฉีดเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์หรือว่าตุ้มที่ล้อแม่เหล็กเนี่ย11 จุดใช่ไหมนะครับดังนั้นเวลาถ้าเป็นรถหัวฉีดเนี่ยสตาร์ทครั้งแรกเนี่ย รอบมันแค่เดินเบาเนี่ยมันจะพุ่งไปประมาณเป็นหมื่นรอบหรือ 5,000 6,000 รอบเลยครับเพราะว่า มันจะมีตุ้มด้านในเยอะนั่นเอง ก็เดี๋ยววิธีการปรับนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยดูนะครับอันนี้เป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันก็จะเสียบเข้า เทากับ ม่วงนะครับ ครับ ส่วนถ้าเป็นรถหัวฉีดนะ เดี๋ยวมันจะต้องปรับค่าตรงนี้ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะ โอเค เสียบไมค์เข้าไป ครับ ไม่ต้องตกใจนะ เสียบครั้งแรกมันก็จะติดอย่างเงี้ยครับ จะช้าก่อนนะ ตัวนี้จะมีนาฬิกาด้วยนะครับ จะมีบอกอุณหภูมิอะไรต่างๆนะ โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมจะบอกวิธีการตั้งนะ พอหลังต่อวัดรอบเสร็จสำหรับรถหัวฉีดหรือว่ารถคาบูนะ ก็โอเค ครั้งแรกนะครับ เราจะตั้งค่าเนี่ย เราจะต้องกดไอ้ปุ่มฟังก์ชันเนี่ยค้างไว้ก่อน กดค้างไว้เลยนะ แล้วเราค่อยเปิดเรือนไมล์ครับ กดค้างนะ ตอนเปิดก็ยังค้างอยู่นะครับ โอเค คราวนี้มันจะเข้ามาหน้านี้ละ หน้านี้นะครับก็คือปุ่มตั้งวัดรอบ shift right นะครับ อันนี้ก็คือ 9,000 นะครับ อันนี้เขาตั้งมา 9,000 นะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชัน shift right ครับ คืออย่างเช่น 9,000 เนี่ย ก็คือให้ไฟสีแดงขึ้นก็หมายถึงว่าเตือนว่าเราควรจะเปลี่ยนเกียร์ละ ส่วนไอ้ตรงเนี้ยลบ500ก็คือ เราสามารถตั้งเป็นลบ1,000ก็ได้หรือลบ1,500ก็ได้ ก็คือสีเหลืองจะขึ้นมา สีเหลืองเนี่ยหมายถึงว่ามันก็เหมือนคล้ายๆบอกอาการ shift right ครับ ว่าเนี่ยเข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์ได้แล้ว ส่วน 9,000 เนี่ยจะขึ้นเป็นสีแดงก็หมายถึงว่า คือเกิน red line แล้วควรจะใส่เกียร์ต่อไปได้แล้ว เนี่ยถ้าเราช้าเดี๋ยวมันจะกลับมาหน้าปกตินะครับ เดี๋ยวปิดไมค์ก่อนนะครับ แล้วก็กดค้างไว้นะครับ กดค้างแล้วก็เปิดกุญแจนะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่านะครับ โอเค อันนี้ red line นะ อยู่ที่ 9,000 โอเค พอได้แล้วกดค้างไปเลยนะครับ มันจะ run ไปเรื่อยๆ กดค้างนะ ถ้ากดปรับก็คือกดปล่อยกดปล่อยมันจะปรับตัวเลขครับ โอเค อันเนี้ยตรงนี้สำคัญนะครับ ก็คือ P -1 -2 เนี่ยเห็นไหมครับ -3 -4 ตัวนี้เป็นตัวตั้งค่าของวัดรอบนะครับ ถ้าเป็นรถหัวฉีดนะครับ จะต้องใช้ P -11 นะครับ ถ้าเป็นรถคาบูก็ P -1 นะครับ มันจะมีถึง P -15 เลยนะครับ 16 17 18 19 20 21 22 23 24 ก็คือ P เนี่ยคือ point นะครับ point จุดเนี่ย ถ้าเป็นรถคาบูเนี่ยใช้ P -1 นะ ถ้าเป็นรถหัวฉีดจะใช้ P -11 นะครับ วัดรอบจะขึ้นปกตินะครับ โอเคนะครับ จะต้องตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยววัดรอบเราจะไม่ตรงนะครับ พอได้ละ คราวนี้ตัว low act กับ high act นะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือความเร็วของเข็มนะครับ ก็แนะนำเป็น low act ไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ค่า 100% ก็คือเราสามารถตั้งไมล์เราเนี่ยให้ตรงกับ GPS ได้นะครับ ก็คืออย่างเช่นเราวิ่งไป100 เมตร แต่ล้อของเราเนี่ย มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันหมุนไม่ถึง หรือหมุนมากกว่า100 เมตรเนี่ยพูดง่ายๆเราสามารถปรับไมล์แข็งอ่อนได้งั้นเองโอเคครับส่วนตรงนี้เป็นค่าถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับว่าจะ กี่ระยะกี่พันโลถ่ายทีนะครับ ก็สูงสุดประมาณ 5,000 กิโลอะไรประมาณนี้ถ่ายทีนะครับพอวิ่งครบที่เราตั้งไว้เดี๋ยวไอ้รูปไฟน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะโชว์นะครับว่าควรถ่ายน้ำมันเครื่องได้แล้วนะครับเป็นการเตือนความจำนะครับ ก็ดีครับไม่หลงลืมนะครับ โอเคนี่โหมดถ่ายน้ำมันเครื่อง ส่วนโหมด5นี้ก็เป็นนาฬิกานั่นเองโอเคผ่านไปก่อนเนาะ นาฬิกา โหมด6จะเป็นเรื่องความสว่างของหน้าปัดนะครับ จะเป็นของความสว่างของไฟหน้าปัดนั่นเองนะครับอันนี้เป็นโหมด6นะ โอเคถ้าได้แล้วก็ไป อันนี้จะกลับมาหน้าจอปกตินะครับหน้าจอปกติเนี่ยดูอะไรได้บ้างโอเคถ้าเป็นอย่างเงี้ยเรากดปล่อยนะกดปล่อยสังเกตตรงนี้จะเป็นทิป A นะครับเขาจะจับระยะทางทิป A ให้ แล้วก็ทิป B แล้วก็อันนี้จะเป็นระยะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนอันนี้มันจะจดจำค่า max top speed เอาไว้นะถ้ารถมีการวิ่งเนี่ยมันจะจำ top speed เอาไว้พร้อมกับรอบเครื่องยนต์นะครับว่า top speed ที่เท่าไหร่ นะครับ ใช่ไหมวะอ๋อโอเค นะฮะ ส่วนอันนี้ตอนนี้มันโชว์นาฬิกาใช่ไหมถ้าอยากจะให้เปลี่ยนเนี่ยกดค้างไว้นะ กดค้างปุ๊บนี่จะโชว์โวลต์ไฟนะครับอันนี้ 9.5 นะครับแบตต่ำนะครับโอเค อันนี้กดค้างไว้อีกที นะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอุณหภูมิแล้วอันนี้ 26.9.8 นี้จะบอกแสดงอุณหภูมินะครับเราอยากให้แสดงอะไรเราก็กดค้างไว้นะครับ อยากให้แสดงเป็นนาฬิกากดค้างไว้เนี่ยมันจะเปลี่ยนได้นะครับฟังก์ชันเขาค่อนข้างลูกเล่นเยอะนะครับ ถ้ากดปล่อยเนี่ยจะเป็นเปลี่ยนในเรื่องของทิป A ทิป B นะครับ แต่ถ้ากดค้างเนี่ยจะเปลี่ยน ตรงด้านบนนะครับด้านตรงนี้ครับกดค้างไว้นะ ส่วนถ้าจะตั้งค่าเรือนไมล์นะครับก็จะคือจะดับไปก่อนแล้วก็กดไอ้ปุ่มฟังก์ชันเนี่ยค้างไว้แล้วถึงเปิดกุญแจนะครับอันนี้จะเป็นการตั้งค่าของเรือนไมล์นะ ก็โอเค การติดตั้งก็ประมาณเท่านี้นะสำหรับคนที่ มีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรนะครับหรืออยากสั่งซื้อผ่านร้าน AKK Racing เรานะครับก็ เข้ามาซื้อในเพจ Facebook นะครับบนเพจนะครับ AKK Racing หรือว่าแอดไลน์เรามาได้นะครับ เรือนไมล์ตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดจากค่าย Uma Racing นะครับตรงรุ่นมากใส่ Spark 135 นะครับ เรือนไมล์สวยๆนะครับสำหรับ ใครที่ซื้อไปแล้วยังสงสัยติดขัดในการติดตั้งยังไงสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมลืมอีกอย่างหนึ่งมันจะมีสายไฟเส้นสีเหลือง ที่เหลือๆอยู่เนี่ยหนึ่งเส้นใช่ไหมเส้นเนี้ยมันจะเสียบเข้าตรงไหนนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวพอเราถอดเรือนไมล์เดิมเนี่ยสังเกตไหมเรือนไมล์เดิมเนี่ยมีเส้นสีเหลืองเนี่ย เวลาเราถอดเรือนไมล์เดิมเอาตรงนี้จะออกไปด้วยนะครับ ก็คือเส้นนี้ออกปุ๊บ แล้วไอ้สีเหลืองที่ไมล์เนี่ย นะครับเอามาเสียบแทนของมันนั่นเอง นะเสียบแทนตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็การเปลี่ยนสีจะใช้การเปิดปิดไฟหน้านะครับแต่ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ นะถึงจะเปลี่ยนสีได้นะครับก็คือตบขึ้นตบลงนั่นเองไฟสูงไฟต่ำตบขึ้นตบลงปุ๊บเปลี่ยนสีเลยโอเควันนี้ร้าน AKK Racing ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ รับชมนะครับการรีวิวสินค้าตัวนี้ของเรานะครับ ก็สนใจก็สั่งซื้อก็ทักกันมาได้เลยนะครับ ครับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ